Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
วันนี้นะคะพอลล่าขอนำเสนอนะคะ ในวงการ Camfrog เลยบอกเลยว่าไม่ห่างไกลกับตัวเราเลยนะคะพอลล่าขอนำเสนอยกผู้อาวุโสของ Camfrog หลายคนอาจจะรู้จักกันอย่างดีเลยนะคะ กับ ไอ ดี ป้า สาม เจ เจ ค่ะ วันนี้พอลล่าจะมานำเสนอในรูปแบบของป้า สาม เจ เจ ในการเชียร์ควยค่ะ โอ้โห user คนไหนพร้อมแล้วดีเจพอลล่าขอเลขแปดหน่อยได้ป่ะเลขแปดหน่อยได้ไหม
บีดับเบิลอาร์เปลี่ยนมุมกล้องให้ป้าหน่อยได้ไหมคะแบบว่ามุมกล้องนั้นคุยมันสั้นนะลูกเออเปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมคะ เออเออเออมุมนั้นคุยมันสั้นนะลูกเออเออเออเปลี่ยนไปท่านั่งได้ไหม ท่านั่งได้ไหมคะ เออได้ไหมคะ ยุ่งกับเขาเยอะเขาไม่ดูคุยค่ะทีนี้อดดูกันหมดทั้งห้องเลยค่ะ ตายแล้วเปลี่ยนมาแล้วค่ะโอ้ยตูดสวยมากเลยอะค่ะคันเม็ดแปดค่ะอร่อยโอ้ยเปิดกล้องมาทีป้าใจใจหายใจคว่ำนะคะโอ้ยตายแล้วคุณพระคุณเจ้าแม่ชีเย็ดกันค่ะโอ้ น้องเบียร์ขาปรับความขึ้นนิดนึงได้ไหมคะโอ้เห็นตะไคร่สีชมพูลูกเออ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 นิดนึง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 ปรับอีกหน่อยลูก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  น้องเบียร์ปรับขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมคะได้ไหมคะได้ไหมคะ ถ้าหนูปรับขึ้นนะอีพวกนี้จะแบบ แบรนด์เนมลดราคาอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่งไปที่บีแต่มันดีเนาะ อีห่าห้องกูคนก็น้อยน้อยหีแตกก็น้อยเวลากูเชียร์เขามึงก็ไอไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยมึงไปห้องกูจะเยอะมึงไปถ้ามึงอยากคุยกับผู้ชายอ่ะมีให้เลือกสี่ห้าร้อยคนนะคะเข้าใจไหมคะอ่า ให้กูเชียร์คนแบบตามสบายๆได้ไหมคะ สวัสดีอ่าแปดแปดยูแปดแปดแปดพียูนี่นะสวัสดีครับ น้องเบียร์ยาวไปค่ะ น้องบิวบิวแพ้พร้อมไหมลูกพร้อมไหมคะพร้อมไหมบิว อีไอ้ที่เห็นแต่ขาข้างหนึ่งอะเห็นแต่นะมึงเฉยๆไว้ก่อนได้ไหมรอก็ส่งเต็มๆแล้วมึงให้คอยให้กูได้ไหมเวลากูเชียร์แล้วกูเหนื่อยอะค่ะมึงเข้าใจไหมคะเห็นขามาข้างหนึ่งมันก็ขึ้นแล้วอีห่า เดี๋ยวว่าต่อไปมึงมึงเห็นของนักแข้งมึงก็ขึ้นชื่ออะอีเออเอออีโบะ อ่าอ่ามึงเข้าใจไหมคะรอให้เขาส่งเต็มๆก่อน ส่งไปที่เบียร์เนาะส่งไปที่อ่าอ่าอ่าเฮจูทันซีอะค่ะ น้องอ่าอ่าน้องบิวเมืองแพร่ค่ะกรุณาส่งจมูกกับปากไม่ป้าน้ำจะโดนนะคะส่งเป้าหน่อยได้ไหมคะได้ไหมคะได้ไหมคะได้ไหม
เจเจดีเจพอลล่าเนี่ยมั่นใจเลยว่าหลายคนในการเล่น Camfrog มาหลายปีเนี่ยจะต้องรู้เป็นอย่างดีเลยกับป้าสามเจเจนะคะมีเกย์คนไหนเนี่ยไม่รู้จักป้าสามเจเจในเอเดบอกมากเลยเชยค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พอลล่านะคะทีมหนูบิ๊กไอดียูพีเคค่ะยังไงบอกเลยว่าวันนี้ไม่กะโหลกกะลาไม่ขึ้นมา lip sync แบบว่าดีเจแมนนะคะโทษนะคะขึ้นมา lip sync หรือว่าทำสารคดีสัตว์นานจังเลย ก็ไม่มีอะไรมากชนะ ขอบคุณค่ะ ยังไงติดตามพอลล่าเนี่ยติดตามผ่านหนูบิ๊กเลยนะคะยังไงขอบคุณกิจกรรมดีๆกับห้องโฟกายค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะรหัสไมค์ค่ะพี่ต้น ขอบคุณค่ะ